พุทธศาส,สนาสุภาษิตหมายถึงคำสอนที่กล่าวไว้ดีมีความไพเราะซึ่งเป็นคำสอนที่ชาวพุทธควรนำไปเป็นหลักปฏิบตัติเพื่อให้เกิดความสุขในชีวิตเช่นวิริเยนาทุกข,ขามัจเจติความหมายคนจะผ่านพ้นความยากลำบากได้เพราะความเพียร ความเพียรหมายถึงความพยายามความมุ่มานะอดทนในสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จเช่นการเรียนหนังสือการทำงานหน้าที่เหล่านี้ต้องใช้ความเพียรพยายามถึงจะสำเร็จความเพียรจึงเป็นหลักธรรมสำคัญที่ช่วยเกื้อหนุนเราให้ฟันฝ่าปัญหาหรือความลำบากต่างๆให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับปัญญาโลกาตมิตรปัดโชโตความหมายปัญญาคือแสงสว่างในโลก ปัญญาหมายถึงความรอบรู้ในวิชาการต่างๆปัญญาเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราแก้ปัญหาต่างๆและสามารถบรรลุจุดมุ่งหมายในทางที่ดีได้ปัญญาจึงเปรียบเสมือนแสงสว่างที่ส่องนำทางให้เราไปถึงเส้นทางที่มุ่งหวังไว้นะครับ